สวัสดีครับ คลิปที่แล้วได้เว้าถึงเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ เฮาจำเป็นที่ต้องให้ศาลรับรองคุ้มครองตามสิทธิ์ของเฮาที่มีอยู่ บางท่านเลยสงสัย เอ๊ะ แล้วสิทธิ์ทุกอย่างนี่จะต้องให้กฎหมายรับรองคุ้มครองเลยหวานะครับ โดยที่จริงแล้ว อันที่จริงแล้วนะครับ คนเฮาทุกคนนะครับ มีสถานะบุคคลตั้งแต่เกิดนะ แล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองตั้งแต่เกิดจนตายนะ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แล้วก็จะมีกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ รับรองสิทธิ แล้วก็เสรีภาพนะครับ ทุกคนมีสิทธิ สิทธิคืออำนาจที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้ เสรีภาพคือเฮ็ดหยังก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเฮาต้องเฮ็ดโดยที่บ่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น ถ้าเกิดว่ากระทำโดยละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ มันก็เป็นการโต้แย้งสิทธิ์นะครับ การที่จะเรียกร้องให้ได้มาซึ่งสิทธิ์ของเจ้าของครับ ต้องให้กฎหมายรับรองและคุ้มครอง อันนี้คือเป็นหลักของกฎหมายทั่วๆไปนะครับ สิทธิ ต่อมาสิทธิวงเล็บเรียกร้องคือหยังครับ ก็คือหนี้ครับ สิทธิ์ในการเป็นเจ้าหนี้นะครับ สามารถเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ให้เจ้าของ ถ้าเกิดลูกหนี้บ่ชำระ เกิดการโต้แย้งสิทธิ์ ก็คือบ่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของนะครับ อันนี้ถึงจะไปฟ้องร้องต่อศาลนะครับ แต่โดยปกติคนเฮาก็มีสิทธิ์ในสิทธิร่างกายของเจ้าของ เฮ็ดหยังก็ได้ที่บ่เป็นละเมิดของคนอื่นนะครับ ชอบด้วยกฎหมาย ชอบธรรมคือหยังครับ บางอย่างครับ ชอบธรรมนะครับ ชอบธรรม แต่บ่ชอบด้วยกฎหมาย บางอย่างชอบด้วยกฎหมาย แต่บ่ชอบธรรม ยกตัวอย่างเช่น เรื่องอายุความครับ อายุความเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดหน้าที่ของแต่ละคนที่มีสิทธิ์นะครับ ให้ใช้สิทธิ์เรียกร้องภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด เช่น อายุ เช่น ถ้าเกิดว่ามีการเฮ็ดสัญญากู้ยืมนะ เฮ็ดสัญญากู้ยืม กฎหมายเขาบอกว่าต้องใช้สิทธิ์เรียกร้องภายในกำหนดจักปี 10 ปี ถ้าเกิดว่าบ่ได้เป็นการยืมลักษณะอื่นที่กฎหมายระบุ เช่น พวกสินเชื่อ พวกหยังครับ จะมีกฎหมายกำหนด 2 ปี 5 ปี แต่โดยปกติ 10 ปี ถ้าเกิดว่าพ้น 10 ปีครับ หนี้ยังมีอยู่ แต่ลูกหนี้มีสิทธิ์ปฏิเสธการชำระหนี้ครับ เรื่องอายุความถ้าเกิดว่าพ้น 10 ปีแล้ว บ่แม่นว่าฟ้องบ่ได้ครับ ฟ้องได้ครับ ฟ้องได้ แต่ว่าลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะยกเอาเรื่องอายุความมาเป็นข้อต่อสู้ว่า เอ้า ข้อยบ่ต้องชำระ เพราะว่ามันพ้นระยะเวลาในการฟ้องร้องคดีแล้วนะครับ แล้วเรื่องอายุความในคดีแพ่งครับ ศาลนะครับ ผู้พิพากษานะครับ บ่สามารถยกเอาเรื่องอายุความขึ้นปฏิเสธฟ้องได้ เว้นแต่ว่าจำเลยจะยกขึ้นต่อสู้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องหยังครับ มันเป็นเรื่องว่าหนี้มันมีอยู่ แต่ว่ากฎหมายจำกัดสิทธิ์ไว้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมาเว้าสู่ฟังว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องชอบโดยกฎหมาย แต่อาจจะบ่ชอบธรรม อย่างเช่นหนี้มันมีอยู่ หนี้มีอยู่ แต่ว่าลูกหนี้สามารถยกเหตุปฏิเสธในการชำระหนี้ได้นะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องไกลตัวนะ ที่เราอาจจะต้องมาเรียนรู้นะครับ เพื่อจะได้รักษาสิทธิและหน้าที่ แล้วก็ฮู้หน้าที่ของเจ้าของนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วครับ ฝากไว้เนาะ อัน ท่านพุทธทาสเพิ่นก็ว่าการกระทำของเจ้าของเนี่ย เฮายังบ่พอใจเลย เพราะฉะนั้นแล้วคนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ เฮาก็ต้องเข้าใจ อ๋อ เขาอาจจะบ่ได้ตั้งใจ อาจจะบ่ได้เจตนาครับ เฮาก็อดทนนะ อดทนต่อคำล่วงเกิน อันนี้คือผมก็เอามาโพสต์ไว้ คือไปก๊อปมาจากเฟซบุ๊กนะ ทั้งสองอย่างต้องขออนุโมทนากับ เขาเรียกว่ารัตนะที่ห้านะครับ ที่เพิ่นอยากจะเผยแผ่คำสอนของตถาคตนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังน่าสนใจจะมาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ